สวัสดีค่ะ วันนี้พี่ปุ๊กเสนอเมนูยำไข่เค็มนะคะ ส่วนผสมมีไข่เค็ม น้ำมะนาว พริกขี้หนู มะเขือเทศ ผักชี ต้นหอม และหอมใหญ่ค่ะ มาทำกันเลยค่ะ นำไข่เค็มลงในภาชนะที่จะผสมค่ะ ตามด้วยหอมใหญ่ หั่นตามยาวนะคะ ตามด้วยมะเขือเทศหั่นตามยาวค่ะ พริกขี้หนูหั่นเป็นท่อนค่ะ น้ำมะนาว3ช้อนโต๊ะนะคะ เพราะว่าพี่ปุ๊กใส่ไข่เค็มเยอะ คลุกเคล้าให้เข้ากันนิดนึงค่ะ แล้วใส่ผักชีหั่นซอยลงไปค่ะ ตามด้วยต้นหอมหั่นซอยค่ะ คลุกเคล้าเบาๆสักพักหนึ่งค่ะ อย่าคลุกแรงนะคะ ผักจะได้ไม่ช้ำ เสร็จแล้วค่ะ ง่ายไหมคะ พี่ปุ๊กฝากติดตาม กดไลค์ กดถูกใจ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พี่ปุ๊กด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ